ปกติเราจะเห็นว่าเทเวอร์เฮนเดอร์สันมักจะทยอยโพสต์ภาพสัตว์ประหลาดลงในสื่อออนไลน์ของเขา ครั้งละหนึ่งภาพเป็นส่วนใหญ่ มีไม่บ่อยนักที่เขาจะโพสต์ภาพเป็นชุด เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2020 เทเวอร์ได้เปิดเผยภาพชุดสัตว์ประหลาดร่างยักษ์จำนวน 3 ภาพ พร้อมกับข้อความว่า Visiting Day 2027 Misty Weather Brings Guests ซึ่งมีความหมายประมาณว่า มาเยือน 2027 สภาพอากาศมีหมอกหนานำพาให้แขกมาเยือน ภาพแรกเป็นภาพบรรยากาศที่อยู่บริเวณสถานที่กว้างๆกลางหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และมีหมอกที่หนาทึบ บรรยากาศมัวซัว เห็นเพียงเงาคล้ายภูเขาตั้งตระหง่านอยู่ 3-4 ลูก ภูเขาลูกที่อยู่ตรงกลางภาพมีความแปลกประหลาดผิดสังเกตกว่าภูเขาลูกอื่นอย่างเห็นได้ชัด มองเผินๆอาจคิดว่ามันเป็นเงาของต้นไม้ที่อาจแห้งตายอยู่บนภูเขา แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้ว มันน่าแปลกมากที่ภูเขาและบริเวณโดยรอบกลับไม่มีต้นไม้เลยสักต้น มันเหมือนเงาของสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่กำลังตะเกียกตะกายโผล่ออกมาจากใต้ดิน กำลังขยับแข้งขาและสยายส่วนที่เป็นหนวดของมันไปมา บางคนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับปู บางคนก็บอกว่ามันคล้ายกับแมลงสาบยักษ์ที่มีหนวดเส้นยาวๆและขาเล็กๆจำนวนมาก บางคนก็ให้ความเห็นว่ามันเป็นหนอนใต้ดินที่มีขนยาวรุงรัง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่น่ากลัวมากทั้งสิ้น มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งก็คือ มันอาจไม่ได้โผล่มาจากใต้ดิน แต่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่หลับไหลอยู่บนพื้นดินมาอย่างยาวนาน ซึ่งปกติมันก็เป็นเหมือนแค่ภูเขาลูกหนึ่ง แต่ตอนนี้มันอาจกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยอะไรบางอย่าง ภาพที่ 2 เป็นภาพสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่ปรากฏอยู่เหนือสะพานแห่งหนึ่ง อาจจะมองเห็นรูปร่างจริงๆของมันไม่ชัดเจนนัก เนื่องจากเป็นภาพที่อยู่ในรถคันหนึ่ง และบรรยากาศก็มีหมอกปกคลุมหนาแน่น มันมีลำตัวเป็นรูปวงรี มีผิวสีแดงคล้ำ และมีขาที่ยาวถึง 11 ขา มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่มหึมา รูปร่างของมันแปลกพิลึกพิลั่นและน่ากลัว มันน่าจะโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำ และมายืนคร่อมสะพานอยู่ เพื่อดักโจมตีรถยนต์ที่แล่นผ่าน บางคนบอกว่ามันคือคราเคน สัตว์ยักษ์ในตำนานแห่งท้องทะเล ที่มีรูปร่างเหมือนกับปลาหมึกยักษ์ บางก็ว่ามันเป็นปีศาจปูยักษ์ บางคนบอกว่ารูปร่างของมันเหมือนกับแมงมุมมากกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภายใต้เงาดำๆในม่านหมอกของมันนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่ มันอาจเป็นสัตว์ทะเลชนิดใดชนิดหนึ่งที่กลายพันธุ์ด้วยสารเคมีบางอย่าง หรือมันอาจจะอาศัยอยู่ในทะเลมานานแล้ว แต่เพิ่งตื่นขึ้นมาปรากฏตัวให้เห็น เหมือนสัตว์ประหลาดก็อดซิลล่า ที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล เพราะแรงระเบิดนิวเคลียร์ฝีมือมนุษย์ ภาพที่ 3 เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่อยู่ในป่าแถบชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าๆที่มีหมอกปกคลุม รูปร่างของมันเห็นเพียงเงาดำๆคล้ายโครงกระดูกของสัตว์ มันมีขา6ขา ส่วนหัวของมันเหมือนมีจะงอยหรือหงอน อยู่ตรงด้านบนส่วนหัว แขนขาของมันยาวเก้งก้าง และมีข้อต่อที่บิดเบี้ยว มีบางคนสันนิษฐานว่ามันมีลักษณะคล้ายเดย์18 บางคนก็บอกว่ามันเหมือนกิ่งไม้แห้งๆขนาดยักษ์ที่มีชีวิต มันยืนอยู่เหนือบึงแห่งหนึ่ง รอบๆตัวของมันมีนกขนาดเล็ก บินวนอยู่ใกล้ๆ ทำให้ลักษณะของมันเหมือนไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น แต่ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ มันยังคงเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูลึกลับและน่ากลัว บางคนสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นต้นไม้ที่ได้รับสารบางอย่าง ทำให้พันธุกรรมของมันเปลี่ยนไปจนมีชีวิตขึ้นมา หรืออาจเป็นต้นไม้โบราณที่อยู่บนโลกนี้มานาน และถูกปลูกขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนๆของมันอีก2ตัวในปี 2027 ซึ่งก็คืออีก 7 ปีข้างหน้า เมื่อเราย้อนกลับไปยังข้อความของเทเวอร์เฮนเดอร์สันที่ว่ามาเยือน 2027 สภาพอากาศมีหมอกหนา นำพาให้แขกมาเยือน เป็นไปได้ไหมว่าหมอกในความหมายที่ว่านี้คือหมอกพิษ หรือฝุ่นควันที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ อากาศที่เราหายใจเข้าไปในทุกวันนี้ไม่ใช่อากาศที่บริสุทธิ์ เพราะมีฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 รวมถึงเชื้อโรคที่รุนแรงขึ้นทุกวัน อย่างเช่นโรคโควิด-19 และสารปนเปื้อนต่างๆที่มองไม่เห็นอีกมากมาย ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลก ล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากมลภาวะเหล่านี้ และแน่นอนว่าสารเคมีรังสีต่างๆ ย่อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตต้องปรับตัวให้มันอยู่รอด ซึ่งนั่นมันอาจส่งผลให้เกิดการกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ขึ้นมา หรือการเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้อาจไปกระทบต่อสัตว์ประหลาดยักษ์ที่หลับไหลอยู่ในธรรมชาติให้ตื่นขึ้นมา เพื่อเตือนให้พวกมนุษย์ตระหนักถึงผลของการสร้างมลภาวะของเสียต่างๆให้แก่โลกใบนี้ ถ้าพวกมนุษย์อย่างพวกเราไม่ช่วยกันป้องกัน และไม่ช่วยลดมลภาวะเสียตั้งแต่วันนี้ อีก 7 ปีข้างหน้า เราอาจจะต้องถูกธรรมชาติเอาคืน และอาจสูญพันธุ์โดยผู้มาเยือน Visiting Day 2027 อย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Visiting Day 2027 Misty Weather Biggest 3 สัตว์ประหลาดยักษ์ในม่านหมอกที่จะมาเยือนในอีก 7 ปีข้างหน้า หากเพื่อนๆมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถบอกเล่ากันได้ในใต้คลิปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย หลังจากที่เราได้นำเสนอสัตว์ประหลาดใหญ่ยักษ์ประเภทไททัน ไคจู หรือไจแอนท์ของเทเวอร์เฮนเดอร์สันไปแล้วใน EP 1 ซึ่งแต่ละตัวก็มีความโดดเด่นและความน่ากลัวแตกต่างกันไป ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ได้ให้การตอบรับเป็นอย่างดี และช่วยกันคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำ EP 2 วันนี้เราจึงมี The Giant มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอีก 5 ตัวค่ะ เริ่มที่ตัวแรกมีชื่อว่า Morning Walk มันปรากฏตัวในท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าที่มีหมอกหนาปกคลุม อยู่ที่บริเวณถนนทางแยกสายหนึ่ง มีเงาดำๆรูปร่างใหญ่มหึมา คล้ายมนุษย์จำนวน 3 ร่าง ความสูงของแต่ละตัวลดหลั่นกันไป แต่มีลักษณะช่วงลำตัวที่คล้ายกัน คือผอมแห้งเหมือนโครงกระดูก ช่วงแขนยาวมาถึงเข่า แต่ส่วนหัวของมันมีความแตกต่างกันพอสมควร ตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดมีความสูงน้อยกว่าตัวอื่น มีศีรษะขนาดใหญ่ ตัวที่อยู่ถัดไปมีความสูงกว่าตัวอื่นพอสมควร มีศีรษะที่เรียวเล็ก ส่วนตัวสุดท้าย ลักษณะรูปร่างเหมือนมีส่วนหัวเชื่อมต่อกับส่วนลำตัว เนื่องจากภาพที่ปรากฏเป็นภาพถ่ายระยะไกล และถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ทำให้เราไม่แน่ใจว่ามันมีขนาดหัวที่แตกต่างกันจริงๆ หรืออาจเป็นเงาของส่วนเส้นผมที่ทำให้มองดูว่ามันต่างกันก็เป็นได้ ลักษณะของมันมองไปก็คล้ายกับครอบครัว พ่อ แม่ ลูก กำลังชวนกันเดินข้ามถนนทางแยก เทเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้โพสต์ภาพนี้ลงในอินสตาแกรมของเขาเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ค.ศ. 2018 พร้อมกับข้อความว่ามันเดินตามผมในขณะเดินเล่นตอนเช้า เราไม่ทราบว่ามันมีนิสัยหรือพฤติกรรมอย่างไร มันอาจเป็นแค่ผู้มาเยือนจากมิติอื่น หรือมาเพื่อทำลายมนุษย์ก็ไม่ทราบ แต่พวกมันมีความแปลกประหลาดตรงที่ออกมาปรากฏตัวในยามเช้า ซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากสัตว์ประหลาดตัวอื่น ตัวที่ 2 มีชื่อว่า Remain Indoor เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพนี้ลงอินสตาแกรมของเขาเมื่อวันที่ 23 มกราคม ค.ศ. 2020 ในภาพเป็นบรรยากาศบริเวณทุ่งกว้างๆแห่งหนึ่ง ที่มีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดขนาดใหญ่ยืนคร่อมภูเขาอยู่ มันอาจเป็นสัตว์ประหลาดสายพันธุ์เดียวกับ Day17 มันคล้าย Day17 ตรงที่มันมีหนวดเส้นยาวๆหรือระยางห้อยลงมา แต่มันมีแค่3ขา และมีส่วนคอที่ยืดยาวขึ้นไปบนฟ้า และร่างกายมันผอมกว่า Day17 มาก ส่วนผิวของมันมีสีเทาดำ เรามองไม่เห็นส่วนหัวของมัน เพราะภาพถูกตัดไปแค่นี้ เทเวอร์บรรยายใต้ภาพว่ามีการแจ้งเตือนฉุกเฉิน เพื่อให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้าน และรอฟังรายงานสภาพอากาศ นั่นทำให้มันได้รับการเรียกชื่อว่า Remain Indoor หรือให้อยู่ข้างในบ้าน มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐบาลประกาศให้ผู้คนหลบอยู่แต่ในบ้าน ในขณะที่มันปรากฏตัว และอ้างว่ามีพายุฝนและสภาพอากาศแปรปรวน ทั้งๆที่สภาพอากาศก็ไม่ได้มีฝนตกหนัก หรือพายุรุนแรงแต่อย่างใด เป็นเพราะรัฐบาลพยายามปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่าง จึงสั่งให้คนอยู่แต่ในบ้าน เพื่อปกปิดไม่ให้มีใครเห็นตัวของมัน ตัวที่ 3 The Bird Watcher Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพนี้ลงอินสตาแกรมของเขา เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ค.ศ. 2019 มันปรากฏตัวที่บริเวณสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารของมันสูงเหนือเมฆ มันใช้สองขาขนาดใหญ่ยืนพยุงร่างกายของมันขึ้น เราไม่แน่ใจว่ามันมีแขนหรือไม่ หรือส่วนแขนของมันอยู่ตรงไหน ร่างกายมันแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เราเคยเห็นมา มันมีส่วนคล้ายปลาหมึกผสมกุ้งอยู่บ้าง แต่ก็ผสมกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่ยากจะอธิบายว่ามีอะไรบ้าง มันมีสีผิวที่ขาวซีดปนเทาจางๆ บริเวณส่วนที่น่าจะเป็นหัวและใบหน้าของมัน มีจุดสีดำเรียงกัน 3-4 ดวง ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นตาหรือเป็นรูจมูกของมัน เหนือส่วนนั้นขึ้นไปมีลักษณะเป็นเขาหรือหนวดสองอันขนาดใหญ่ ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า และมีเส้นบางๆคล้ายขนนก เล็กๆห้อยลงมาจากบริเวณเขาหรือหนวดสองอันขนาดใหญ่นั้นด้วย ในภาพปรากฏว่ามีนกเล็กๆจำนวนมากบินอยู่รอบตัวมัน เทเวอร์ได้บรรยายภาพนี้บนอินสตาแกรมของเขาว่า มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับมันได้อย่างปกติ ถ้ามีเวลาปรับตัวมากพอ เขากล่าวว่ามันไม่ได้เหยียบย่ำไร่นาของใครให้เสียหาย และคราวนี้พวกเขาไม่ต้องหยุดรถไฟด้วยซ้ำ และจะไม่มีใครมาสายอีกต่อไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่เป็นมิตรและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ตัวที่ 4 Precursor of the First War เป็นภาพที่เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ลงอินสตาแกรมของเขาเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ค.ศ. 2018 เขาบอกว่าเขาได้ภาพนี้มาขณะที่มันกำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือ แต่เขาไม่สามารถติดตามมันต่อไปได้เมื่อไปถึงสุดชายแดนของประเทศ มันอยู่ในป่ารกทึบ ข้างทางคู่ขนานสายหนึ่ง ร่างกายของมันมีส่วนคล้ายมนุษย์ มีผิวหยาบกระด้าง สีเทาดำ มันสูงเหนือยอดไม้ไปอีกครึ่งตัว มันมีส่วนหัวที่กลมโต มีดวงตาสองดวงที่เปล่งประกายสีขาว จมูกมันสั้นทู่และมีลักษณะที่เด่นชัดก็คือ มันมีลิ้นที่เรียวยาว คล้ายพวกสัตว์เลื้อยคลาน เช่นงูหรือจิ้งเหลน แลบยาวออกมาจากปากของมัน มีข้อมูลระบุว่าเมื่อมันปรากฏตัวที่ใด สัตว์พื้นถิ่นที่อยู่บริเวณนั้นจะอพยพหนีไปหมดด้วยความหวาดกลัว มันมีความเร็วที่สามารถเดินทางไปทั่วประเทศได้ ในช่วงเวลาแค่1 นาที Precursor of the First War เป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ มีข้อมูลบางแหล่งระบุว่า มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่ก่อสงครามระหว่างมนุษย์และไททัน สัตว์ประหลาดร่างยักษ์ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ เทเวอร์ได้โพสต์ภาพของมันเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ค.ศ. 2020 มันยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ ส่วนใหญ่เรียกมันว่า Tree Head มันปรากฏตัวในเวลายามเย็น ระหว่างพระอาทิตย์กำลังตกดิน ภาพนั้นเป็นภาพที่ย้อนแสงทำให้เห็นแต่เงาดำๆของมัน ซึ่งกำลังยืนอยู่ริมบึงแห่งหนึ่ง ลักษณะกำลังย่อตัวทำอะไรบางอย่าง ลักษณะเด่นชัดที่สุดคือหัวของมัน ซึ่งเหมือนพุ่มไม้หรือหัวสัตว์คล้ายสิงโตที่มีขนรุงรัง หลายหัวอยู่รวมกัน มีดวงตาสะท้อนแสงออกมาแวววาวหลายดวง เทเวอร์ให้ข้อมูลว่ามันน่าประหลาดใจมากที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบกริบ ทั้งที่ตัวมันมีขนาดใหญ่มาก ระหว่างที่เขาพบมัน มันหยุดชั่วคราวด้วยความตกใจ และหันดวงตาหลายดวงมาทางเขา จากนั้นมันก็วิ่งหนีไปในลักษณะคลานเหมือนสัตว์สี่เท้า ยังไม่มีข้อมูลอื่นให้เราทราบที่มาที่ไปและนิสัยของมันมากนัก แต่ดูจากที่เทเวอร์ได้บรรยายแล้ว คาดว่ามันคงเป็นสัตว์ประหลาดที่รักสงบ และคอยแอบแฝงซ่อนเร้น หลบอาศัยอยู่บนโลกของเราอย่างเงียบๆ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 5 The Giant สัตว์ประหลาดร่างยักษ์ของเทเวอร์ เฮนเดอร์สัน EP 2 ที่ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ขอกันเข้ามานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เล่าประวัติหรือเรื่องลี้ลับอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามที่เพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องเพื่อดูภาพสวยๆจากช่องเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย